Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
What the hell is going on down there?
Bass in your face.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับอันอีกแล้วนะครับ ที่ปรึกษาการขายรถฟอร์ดนะครับ วันนี้อันจะมารีวิว XL Plus Sport นะครับกระบะแคปที่ขายดีที่สุดของเรา เรามาดูกันดีกว่าว่าสีเงินนะครับรุ่นแคปตัวนี้ของเราตกแต่งยังไงกันบ้าง เริ่มจากในส่วนของด้านหน้าเลยนะครับ ที่สวยของเราตัวนี้ที่โดดเด่นนะครับ ชุดหน้า F-150 นะครับคันนี้เราแปลงชุดหน้าเดิมกันชนหน้าเดิมออก แล้วใส่ในส่วนของชุดหน้า F-150 เข้าไปนะครับ ในส่วนของกระจังหน้าตัวนี้เราได้เปลี่ยนกระจังหน้าเดิมออกนะครับ เปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรง Raptor นะครับตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับฟอนต์ตัวอักษร FORD ตัวอักษรสีดำขอบตัวอักษรสีแดงนะครับ กระจังทรงนี้ดียังไงนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ในเรื่องของความสวยงามนะครับ สวยงามมากๆ แล้วก็ในเรื่องของทิศทางลมนะครับ ถ้าลมเข้าที่ด้านหน้าก็กระจายออกด้านข้างนะครับ เพื่อระบายความร้อนได้ดีมากๆด้วยนะครับสำหรับกระจังหน้าทรงนี้นะครับ ในส่วนของด้านล่างตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับ เราได้มีการอัปเกรดเพิ่มนะครับ รุ่น XL Plus Cab ของเรายังไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ไฟตัว C เป็นสัญลักษณ์ของตัวชุดหน้า F-150 นะครับ แล้วก็ในส่วนของโคมไฟหน้าของเราตัวนี้นะครับ ไฟหน้าของเราเป็นโคมไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับ ตัวนี้ไฟก็จะเป็นไฟสีส้มให้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของครอบไฟหน้านะครับ ที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของสกู๊ปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ two-tone สีเงินนะครับ สีเดียวกับตัวรถตัดกับสีของดำด้านนะครับ สกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะได้ในเรื่องของตัวรถที่ติดแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ แล้วก็ match เข้ากับตัวรถเป็นอย่างดีด้วยนะครับ ในส่วนของด้านข้างของตัวรถเรานะครับ ตัวนี้คิ้วล้อนะครับที่เป็นชุดต่อเนื่องจากชุดหน้า F-150 นะครับ เป็นคิ้วล้อขนาด 6 นิ้ว เป็นสีดำด้านนะครับ ตัวนี้เราไม่ได้ยึดเจาะกับตัวรถแต่อย่างใดนะครับ ยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ยึดกับตัวรถด้านข้างนี้นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะครับ ตัวนี้เป็นลายล้อแม็กยอดนิยมเลยนะครับ ลายดอกไม้นะครับ มาพร้อมกับยาง Monster AT3 นะครับ ตัวนี้เป็นยาง All Terrain นะครับ ยาง Monster ตอนนี้นิยมมากๆเลยนะครับ เพราะว่าดอกยางเขาสวย แล้วก็การใช้งานของเขาสามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบ พื้นผิวขรุขระนะครับ พื้นผิวกรวดหินกรวดต่างๆเนี่ยนะครับ ยาง All Terrain ก็สามารถวิ่งงานใช้งานได้ดีด้วยนะครับ ในส่วนของแก้มด้านข้างก็จะบอกขนาดเครื่องยนต์ของเรา เครื่องยนต์ 2.2 ลิตร 6 สปีดนะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวให้ด้วยนะครับ มาดูในส่วนของจุดต่อมานะครับ ด้านบนนะครับ ตัวนี้ราวหลังคาของเราเป็นสีดำล้วนนะครับ เป็นทรงสปอร์ตนะครับ มาพร้อมกับในส่วนของคิ้วกันสาดนะครับ ที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับ ตัวนี้แล้วก็ฟิล์มรอบคันของเราเป็นฟิล์มชนิดเซรามิกด้วยกันความร้อนได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของรองเบ้ามือจับตัวนี้เพื่อป้องกันริ้วรอยนะครับ ตัวนี้นะครับที่เราติดตั้งให้เผื่อลูกค้านะครับสวมแหวนหรือเครื่องประดับนะครับ เวลาล้วงไปก็จะไม่เกิดริ้วรอยนะครับ แล้วก็ลายสติกเกอร์นะครับลายกราฟิกนะครับเราติดตั้งแต่ในส่วนของแก้มด้านหน้าเลยนะครับ จนถึงด้านท้ายตัวนี้ก็จะเป็นลายกราฟิกมาพร้อมกับฟอนต์คำว่า Ranger นะครับ Wildtrak นะครับ ด้านล่างก็จะมีในส่วนของบันไดให้ด้วยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันดีกว่าว่าคันนี้ตกแต่งยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ roll bar เหล็กของเรานะครับเป็น roll bar เหล็กของ Outlander นะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้นะครับไม่ว่าจะเป็นวางของนะครับ มัดของผ้าสัมภาระต่างๆนะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ งานหนักงานเบาเอาอยู่นะครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านท้ายของตัวรถกันนะครับครอบไฟท้ายนะครับ ตัวนี้เราติดให้ทั้งสองฝั่งเลย เพื่อเพิ่มมิติในส่วนของท้ายของตัวรถนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับรองเบ้ามือปลายดาบนะครับ เวลาเราเปิดฝาท้ายบ่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็จะป้องกันริ้วรอย แล้วก็เพิ่มมิติของด้านท้ายของเราด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าก็ติดในส่วนของชื่อของลูกค้าเพิ่มเติมเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานให้เลย มีคำว่า Ranger แล้วก็คำว่า Sport ให้ กันชนท้ายตัวนี้ก็เดิมๆจากโรงงานให้อีกเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในของตัวรถกันดีกว่านะครับ ว่าแคป XL Plus ของเรานะครับ เป็น Open Cab แคปเปิดได้นะครับ เนี่ยครับสามารถใส่ของชิ้นใหญ่ก็ได้นะครับ หรือวางของก็ได้นะครับ หรือว่าเราไปเที่ยวเป็นครอบครัวก็สามารถนั่งกันไปได้หลายท่านนะครับ ด้านหลังก็สามารถนั่งกันได้ 3 ท่านนะครับ แล้วก็ด้านหน้าของเรานะครับ ก็เป็นเบาะคู่หน้าเบาะกำมะหยี่นะครับ แล้วก็หน้าจอของเรานะครับ มีหน้าจอทัชสกรีนขนาด 8 นิ้วมาให้เดิมๆจากโรงงานนะครับ พวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าให้นะครับ ตัวนี้กุญแจของเราก็เป็นกุญแจรีโมทให้แล้วด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เรียกว่าครบครันไปเลยดีกว่านะครับสำหรับกระบะแคปที่ขายดีที่สุดของเรา XL Plus Sport นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่อยากได้การออกรถแบบนี้นะครับอันมีโปรออกรถนะครับเริ่มต้นแบบไม่แต่งนะครับเพียง 9,900 บาท หรือแต่งจัดเต็มแบบนี้นะครับ 49,999 บาทนะครับลูกค้าสามารถเป็นเจ้าของได้เลย หรือโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้นะครับที่เป็นปลายโมเดลแล้วราคารถเหลือเพียง 599,000 บาทนะครับสำหรับรุ่น XL Plus Sport นะครับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจการออกรถกระบะแคปนะครับทักเข้ามาหาได้เลยนะครับอาจจะทำให้การออกรถเป็นเรื่องง่ายที่สุดสำหรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเราจะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์นะครับช่วยทำให้เคสออกรถง่ายนะครับแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลการตกแต่งนะครับทุกๆขั้นตอนทุกๆชิ้นส่วนนะครับที่ตกแต่งออกมาแล้วเท่ๆแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้อันขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวเราพบกันคลิปต่อๆไปนะครับว่าอันจะรีวิวรถฟอร์ดนะครับเป็นรุ่นไหนตัวไหนสีไหนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ